สัท CSC ก็อยู่ทักทางนี่แหล้ว นี่ละยังไงก็ฮอดแล้วนี่ ธรรมดาเลยก็ซื้อซ้ำสี่ห้าแสนกีบมันก็ไปส่งได้คือข่อยนี่ ซื้อไอ้ ลบมาลบหลังคาที่มันจะมีลบข้าง ลบขอบข้างมันเนอะมันจะสิดูดีเกิน
ไปซื้ออยู่
ท่านจะบ่ใส่ลบขอบขอบข้างมันก็บ่งามแหล้วเนาะ มา กัดพัดลมหน่อยหนึงอันนี้
ไปซื้ออยู่ไส
ก็บางเทื่อก็สิซื้ออยู่ เอส ซี เฮานี่ล่ะบริษัทใกล้ๆบ้านใกล้บ้านเฮานี่ ที่ห้าร้อยเมตรนี่ก็ฮอดละ ว่าบ้านเฮาอยู่หลักเกตเนาะบริษัท CSC ก็อยู่ทักทางนี่แหล้ว นี่ละยังไงก็ฮอดแล้วนี่ หาที่ก็ฮอดน่ะ
รถได้จักปีรถเนี่ย
ฮอดรถนี่สามสิบปีเอ้รถนี่ทำนี่แล้ว ก็ได้ขี่ไปก็รอให้งานไปแล้ว
บ่ได้ขนเครื่องได้เนาะ
อ่าตั้งแต่งก็บ่มีดอกขี่ได้กับน้องสองคนนี่ <laughs> รถมันก็เฮิงนานแล้วมันเฒ่าแก่ตามอายุการไปแล้ว จักแต่นั่นก็ใส่ได้อยู่แล่นไปเถอะ รถ นู่นรถมั่งท้ายก็บ่เป็นเว้ย ท้ายก็จักสิได้เท่าใดล้านหนึงซื้อใหม่ก็บ่ได้ตีวีโก้คันใหม่ๆก็บ่มีแล้วเว้ย
บ่ได้บ่ได้ขนเครื่องเนาะ
เออบ่ได้คนเครื่องเฮาอีกแล้วนี่ๆเพิ่นก็ว่าใส่ไอ้ลบพัดลมไว้แน่ก็ว่ามันก็ใส่ได้เฉยเด้ <laughs> นี่นี่สิฮอดได้เด้นี่ นี่ เบิ่งนะที่เพิ่นเบิ่งโซโล่ CSC นะ อ่าฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วเบิ่ง ข้าวเดียว อันนี้บ่แม่นโฆษณาของเพิ่นเด้ของเพิ่นก็คักอีหลี อย่าว่ามันไกลบ้านเฮาแน่ก็เลยว่าโอ้มันเหมาะสมเลยเด้นี่คำเฮา ค่าขนส่งก็บ่แพงเรือมันซื้อหลายแน่เพิ่นก็ไปส่งให้ อืม นี่
ฮอดแล้วเนาะ
ฮอดแล้วนี่โชว์รูมใหญ่เพิ่นโลดนี่ CSC นี่ นะเดี๋ยวเบิ่งโอ้ยโอ้ย
เราเราอยู่สางเลย
รถเขามา ซื้อเครื่องซื้อของหลาย
เราอยู่สางเลยอ่ะ
เอออยู่สางคุณผู้เดียว อ่าแต่ว่าสางเพิ่นใหญ่อีหลีพวกบริการนี่ยังเพิ่นก็มีเบิดหลายอันหลายแนวเลย ມາບໍລິການເພິ່ນຕະຫຼອດ ຍັງວ່າເພິ່ນກໍໃຫ້ມີເອີແບບວ່າ ເພິ່ນກໍວ່າຫ້ວຍຂ້ອຍນີ້ກໍເປັນລູກຄ້າ ວີ ໄອ ພີ ເພິ່ນແລ້ວເພິ່ນວ່າທຳມະດາເລີຍກໍຊື້ຊ້ຳສີ່ຫ້າແສນກີບມັນກໍໄປສົ່ງໄດ້ຄືຂ້ອຍນີ້ຂ້ອຍມັນຕິດ ວີ ໄອ ພີ ກໍມັນ
<laughs>
ອ່າບໍ່ແມ່ນບອກຂີ້ໂມ້ດອກເພິ່ນໄປສົ່ງໃຫ້ອີ່ຫຼີເຫຼັກສາມເສັ້ນມັນກໍໄປສົ່ງເພາະວ່າຊ່າງໃຈດີເພິ່ນວ່າ
ຊື້ນຳຕະຫຼອດເນາະ
ຊື້ນຳຕະຫຼອດນີ້ຮອດໄດ້ໄດ້ນີ້ຮອດ ຈັກລົດປະເອົາເຄື່ອງກຳລັງເສຍລົດເດດໃໝ່ລົດລົດເອີຕົວນີ້ມັນສາມສິບປີຕ້ອງໄປສ້ອມແຊມໃໝ່ອັນนึงเฮ็ดเองเด้นี่บ่ได้บ่ได้คนอื่นเฮ็ดเด้
ເອີ ໄດ້ຄົບບໍ່ເຄື່ອງນະ
ຄົບແລ້ວຄົບແລ້ວທີດຽວຈົບຄົບເຄື່ອງ
ເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໄປຫາອື່ນເນາະ
ເອີບໍ່ໄດ້ໄປຫາອື່ນ
ໂອ້
ເພາະວ່າຍັງຍັງຊ້ຳເຮົາເລືອກສີເລືອກຄັນເດ້ເປັນຕິດຕາມກັນຕອນຕອນຫຼັງວ່າຊ່າງຊິເຮັດສ່ຳໃດ.